จดหมายเหตุกรุงศรี บึงฉวากสุพรรณบุรี มีโลกใต้ทะเลที่น่าตื่นตาตื่นใจครับ โดยเริ่มจากบันไดเลื่อนที่พาเราลอดผ่านอุโมงค์แนวเฉียงที่ลึกที่สุดในประเทศไทย มองเห็นทั้งปลาทะเลและเต่าทะเลตัวใหญ่ในบรรยากาศแสงสีฟ้าราวกับกำลังดำดิ่งสู่โลกใต้ทะเลจริงๆครับ จนมาถึงอุโมงค์ปลาฉลามที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย มองเห็นฉลามพยาบาล ฉลามเสือดาว ฉลามทราย และพระเอกของที่นี่ ซึ่งมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ก็คือฉลามมะนาว หรือ lemon shark ที่มีหัวแบนราบ ลำตัวใหญ่สีน้ำตาลอมเหลือง เป็นสปีชีส์ของปลาฉลาม จากวงปลาฉลามครีบดำ คาชาฮินิแด ที่อยู่ในข่ายใกล้สูญพันธุ์ และไม่ค่อยคุกคามมนุษย์ครับ จนเคยมีภาพฉลามมะนาวทำไฮไฟว์กับนักประดาน้ำมาแล้ว จากเมืองสุพรรณล่องใต้สู่นครศรีธรรมราชในตอนต่อไปครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย